ว่าสัตุสัตุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังขรรัตนังสาธุสาคุณบิดามาดาคุณครูบาอาจารย์พร้อมคุณศินคุณท่านคุณเหน่ยคุณคุณพระแก้วสามประกาศจงมาดลบันดาลให้มอลำลำดีคุณเหนืยคุณคุณพระแม่ธรณีจงมาปกจงมาบังจงมากลางมาเลี้ยมอลำ Hola no เอาละนี่จังภาสาธุ่ด้วยคุณพระพุทธเจ้าจอมโลกนุ่งกระดันคุณพระธรรมคำสอนกับเรื่องดินด่งกองพระสงฆแสนตาลันตามตื้นตานันนึกเราคเขายกรอบอยู่กับยอดขึ้นใส่หัวทั้งคุณคู่เข่าสีสอนสอนว่าคุณเดือแม่คุณลายดอนคุณฟันดาลบบุพเนยำเข่าปอนดักล้ำปลาใหญ่มาทั้งคุณดาบนำอุ่งหยิกปะโคดุ่มกับ เพื่อพอละต่างผมเมื่อแม่นอยู่ในสวรรค์ฟ่าให้มาถือหน้าถือตาบกาหลงทั้งหลักสายทั้งเขาลงก็ให้หนีหลีกเดี่ยงอย่ามาใกล้ห่างผมล้ามือนี้ใครจะได้กับผมอุ้มรัคบากาถาขอให้ไหลลงมาดังนาทีแต่งามมห้ามมาอยู่สุภัญญาเหล่าไงน้ำเมื่อผมกาดใจและมัดปิ้ข้อขอปานน้ำเดีอยนไหลกลับทางคุ้นแกนไทยแกนไทยเท่าไงก็ละนี้ แดนไทยเท่าไงย,ย,ยุ่งพิบาลเปิตทหารปืนลูกเวทร,ระวังขัวสายยาพี่มานหน่ายมาผจดบ้างพากับทั้งมีขัหลา ภูและคนเคยแกงแป้วแววเหลืองสองใส่าดีได้บ่ประมาทคุณสุงกับทั้งคุณคู่สอนสิบ่ไหลลืมไหนคันลำยากใดแต่ให้ไปเลียมเมแองเลี่ยมเขาเลี่ยมแทนกับเสียงละให้กุ้มคอมเกี่ยนเสียงแน่นแกงกองกับทั้งเสียงฝาดของสิบคุยสซรบัมจะเดือพอระยะไกลกันแห่หางแทนพอดามลำตามตัวหูเฮียนมาเวาว่าคุลปถาและออย่อขึ้นใส่หัวออย่อขึ้นใส่หัว เอาละานี่ฟังได้เจ้าคุณพอสรัทธ,ธามือนีปิ้เไว้ว่าทำบุญคุณพอในพระกันตังกอส้างสิ้นและท่านมีเจ้าพานักงานเท่าเท่เกเกเพระกันเพื่อกันแพ,นพ,นพ่สั่งความเมตตาตั้งอยู่ในศรัทธ,ธาฟังทรรมจำถิ่ ไม่เอาผลเอาเหตุในปัจจุบันาติหนาคือกันไม่เอาตลอดกะให้ละลึกขอดพุดทางรรมังอรหัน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 ไม่ตักให้บ้านเพียงมันจังสิบองยังลงสู่ละัยคุณเกิดมานี่ต้องตายคือกันถูกแหงเพราะสังขารผูกแต่งันหปบ่คือกันบ่ละจะสี่หันหน่อยปีนพันปีนบ่อาจสุดอาจสินหอยวุ่นพันวุ่น แต่ผัดทดสับพดตน,นี่ละผ่านไปเล็วก็ยังถือเอาเกี่ยวทางซ้ำปางก,กันขาที่ริดสังหารสามตัวสัวซ่ากระยังได้ตั้งนาเขาสูนี่ละผ่านก็ยังได้วิมานไปเล็วล,ล,ละกะเร็วละพระพุทธดีแล้วก็บุมหอย่อไปภู้ติตีใจใส่หลักสาสินหามีหุกก่อละสงงางพร้อมพำน้ำหลังมีอันใดกะบันยังเก่งเงี่ยมเียนหลักว่าต้องทูกต้องอยากสารพัดผัดจนผู้ละเพื่อสางกูสนทาน เวียนท่านเจียมเมื่อรับจิตไปเล้วกายะสังขารไปเกิดในลาบิมานกะะับสวรรค์สัตย์ใหญ่เกิดมาเล้ยวมีใหญ่สร้างมางัวกล้วยได้ลูกมาหนีกัะสวยและกูสลน้ำตรงธรรมด่าของ,ท,ท,องขอนนท่านนี่แหละเท่าใดบ่จุงเขานางสาสันกูศลนี่คือการนับพันนับลอยนี่หน่อยท่านหน่อยนี่หลายท่านหลายเมื่อละเวลาเฮ้าไตาในใ่ปัวปาละขาด บุญกระสินำมาหาบมาเฮมาเห็นมีหมอลำหมอแ้นผาดินเทินเท่าพอได้เกิดได้เอากะนรกหมกไฟไว้อุตส่าห์ทำไปปีละครั้งสองครั้งทำละไปจนละกระทั่งเท่าทับจับศูนย์ให้ลาลึกถึงบุญที่เข้ารบกบไน่แม่นท่านอย่างชอบเยียงยืนยืนยันท่านให้ค้นคือกันระยะโจกตกยากบุญนันกะมีมากดูอีกท่านของท่านของเดี่ยวของฉันมาภูมูลีของละทิพิด ีปีกที่หนังที่นอนบ่าวาผูกหรือหมอนท่านไปเนื้อผอบุญกะที่น้ำหุ่มหอย่อขึ้นล่ะสวรรค์คือพาวิสุวันนาคินช่างเกี่ยวพึ่งแท่านไปแล้วกันหาชาลีเป็นพระปาลามีของขวัญแต่ก่อนท่านกับพยุดท่านกับพยอนท่านขึ้นนาทวีท่านขึ้นมาเนื่สีท่านไปให้บรง อนนัดออกกอดเอาดนตรีใส่เสือเื้อเดอ้อมันเอาดนตรีใส่เข้ากอดีจักหน่อยจังเอาดนตรีใส่อดใจรอจะก่อนหทางเครื่องนี่เจ้าเสือไล่เนี่ยจะยุ่ต้องปล่อยหอดมือเมื่ออ้าวมือนี่เป็นมือสั่งน้ำทำบุญนี่แหละเพื่อนจังว่าสั่งยังกบโบอสั่งน้ำทำบุญคุณยังกบโอคุณพ่อคุณแม่ แกยังกบบอทอแกวัดแกว่าหนายยังกบบอทอหนากิเลสเหตุยังกบบอทอเหตุฆ่าคนตายบายยังกบบอทอบายนุ่มไหวที่เด็กทักทายเจ้าทกันยังว่าเสด็เนาะบายยังกบบอทอบายลุ่มข่มยังกบบอทอข่มสาวสัมโน่ มันพักหมอแกนว่ากันโงสาวซำนะคอยอยังกับวัทอ์คอยวัดสีตายบัดสีตายนี่โอ้ยจึงไหมมันคิดคอยคิดยังพักเออนังติดหมอนนอนติดศาส์เอามือใกล้น้าผากักลังคน้นผิกไปพิกมากขึ้นเชื่อกูตายไปนี่ลูกกูเมียกูให้หน่าสาธุไปไทยสีมาเบิงไทสีมาแยง เพื่อกูตายไปนี่เมียกูนี่กะสิเอาผัวใหม่สมมติว่าเจ้าเป็นเมีย่อยเจ้าสิเอาผัวใหม่ยืดกันคอยตายตายมื่อี้ข่อยเอามืออื่นเมื้อที่ยวนี่ล่ะข่อยสิว่าตายเพื่อกูตายไปนี่เมียกูนี่กะสิเอาผัวใหม่เพื่อคอยตายไปนีโตขคอยนี่กะสิเป็นผีหลอกแน่นอนเขาตอกเมียคอยโยบ้าน บักน้องห้ใส่แต่ปวดน้ามัน <c oughs> เป็นยังสิ่งคว้าตายหัวมาดูเวนี่อยู่บ่าผ่านวตายเอ้นี่อยู่ม,มองมองวตายภาากอดไปนี่คันบ่จะตายไปบวชเอาค วันนี้ยินบาพระตายจะเกลือดิมีตแต่แต่บาระเพิินหม้อระนภาพจะดูเปล่าก็คือเกาหนีไปใส่กับบูมมเพราะว่าบริวารเขายุงย่งม,มาจูดในไล่ซะแตะๆหนึ่งหมักบะลิงสองหมักเบาหวานสามหมักความดันมีแต่บริวารเขายุงย่งพระบาดเบิดเป็นจากไหนคนยุ่งนี่นีไปบ่พนเป็นคนมีคนจนกับบูพนคือเกาแม่เอ้ย ผัวสีได้จากเมี่ยเมี่ยสีได้จากผัวจัวสีจากพระเจ้านุ่มเล็ดเขายวฝันป้อวาบอตาเดี๋ยวนี้นั่นมีร่างกายนุ่มแน่นแขนขาเดินได้หันใจเป็นอยู่ให้มาหลีกก็สั่งให้มาทั้งกอมบนให้มาทนต่อสัวบุญไวยก็ใส่ตสีวัวได้อ้าโอ้อ้าข้าวตายน้ำมีลมหายใจั้ำมีกายเป็นสุขงั้งมาทั้งมีถูกยาเฝ้าหง่นลือล่อ เชิญมาเรืองทำส่างกินขั้นเป็นการใหญ่พี่น้องไก่น้องไก่ให้ไหลหล่นว่าลังโฮโอ้ยนาอีกบวดโดนจ้างผีบานมาเอาไป อีกบรท่านเนี่ยพ่อหลายปีปฏิเทโาไปเลยเท่ามาแล้วก็วนมาหาหม่องเท่ามาแล้ววนมาหาหม่องจอม่องขึ้นเมื่อบ้านเก่าจากเมียจากลูกจากเต่าจอมบากจากเมียจากลูกจากเต่าทรัพย์สินของเขาบไปเอาไปนำเงินทองหลวงหลายไพ่มากเงินทองหลวงหลายไพ่มากย่ำตายจากบปได้เอาไปนำเอาไปได้ก็ตั้งแต่บุญกรรมเอาไปได้ก็ตั้งแต่บุญกรรมเสือพัวพ่อลำกันบพน้องสีวา ายังพะระมวนตะแม่กาบยังพะระมวนตแม่ก้ต่อยนิดสุดแม่แต่ยังให้คนเหนต่อยเล้ยวยังเป็นกมต่อยเลี้ยวยังเป็นกมพิชก็ต่อยให้หัว,เ,เ,ว,เ,หวเห็นคุงตาสิใคร พ่อมีหยังเม็นแท่ละพ่อมีหยังลูกหลานก็สั่งแล้วก็ปวดนานตายลูกหลานก็สั่งแล้วก็ปวดนานตายนั่นเองเงินจะมาจะจีบเขาว่าเลย ดิบได้ถ้กคืนกินปลาดิบได้ระวังจะตายยังไม่รู้ตัวพิศาตเราฝนมากหวเราขาผากับปล่อยปลาระวังไว้หนาจะกินกปลาแล้วก็ต้องผ่านไเพราะรุ่งไฟไม้มัน่อนเอาไว้ ก็อยอินปลาหมอปลานิลปลาชนและปลากายพวกปลามีหลายที่มันแวกวายอยู่ในนาทีพวกปลามีเก็และสีปลาจัง

เฮ็ดนีให้เลี้ยงไว้กินดีลระคันเฮ็ดบ่ได้แม่เจ้าอดีไหลดีดีดีนอกความรักตัวเอาดีดีนอกความรักตัวแล้วก็ไผ่บ่เคยแก่งเจ้าลอกกินดูสีดูกระเลี้ยงไว้จิ้นดูสีดูจำไว้เฮ็ดุกคนพวกพวกวนวนแนวนี้ขอพูดขอบคุณได้ไหลายพวกพวกวนวนแนวนี้พวกพวก กก็ m m บออพเที่ยวหายดนาเตะกันเที่ยวเที่ยวหายแล้วบบนาเตะกันให้บากให้ปันให้มัน ปันจิ๋ของจริงยากเฝ้าจริงนะมันพ่อปันกันมันบพรมันว่าบ่มีแนวเท่าไหอยกับเจ้ะมาเห็นเอาจักคู่มาต้องดูล่องสุดกับผมน้องแม่หน่อไม่แหงที่แห่ดิเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพี่จะดีพี่ยู่งอะขอบคุณขอบคุณเด้อเออเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงยกแหลกแหกบานบ่ทันนี่ยังไรเด้อแมหน่าเด้อ ยูดีมีหฮงยิ่งเอ๋ยยิ่งสมัยนี้เหลียวเวองแต่งโตดีแต่อยากโตไปจากหน่อยอีกบัวโดนยานแต่เขานันปล่อยสีบ๊อใส่หอดเสื้อผาโอ้ยน้อลาเมะบักคำ ูมือน so is ี่ผ่าถุงมอนง่มำใส่งิ่งต่้าโช์สะดือผู้บางคนก็สงคือโอ้่งดีดูได้เห็นแล้วผมมั่นใส่แต่งตัวโปกเกินไปสมัยนี้เปลี่ยนตาายเบิ่งเดิมูใส่สายเดียวโชว์เต่านนมย่างลาย ลายมันเปลี่ยนห a หม ù ผู้หญิงผู้บางคนบ่ใส่หอดเสื้ออิงหอยตุ้มนิ่งตุ้มหูวงใส่หกสรงบ่ปกผกปิดคิดว่าโชว์สินค้าเบิ่งดูดีดอกนอลาันามหูยามตาพวกผู้เฒ่าสมัยก่อน พวกผู้สาวแม่ลูกอ่อนเขาบอกบอกก็บอกหูโอ้ยดูนาดอกว่าไผ่แม่ลูกอ่อนบางคนถึงว่าลูกสิได้สาวขุนไม่มองอ้ำปานขอวิจฉายิ่งไทยหากเปลี่ยนไปสมัยนี้แต่งตัวนี้ของเขาโบราณเหาได้ปะ นิยมหลายซุปหมูเสือกะแลงหอยน้ำหลายหน่อยในพูกพินเขาวัดว่ากับโบวินว่าตูเด่นหมกปุกผิดซุปหมูจานเสียงผิดได้ขิดกันเนือ้อหัวอยู่ผมได้ยินเขาเอ่้จึงได้เลยมาให้ขา้าพวกนุ่ม,มสาวสาวข้าวแตงโตกะยาปู ให้ต่างดวมหลายเด้อคุณโอ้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 นอ้าอ้โ่าโอ้โี้โอ้โอ้โอ้าอโอ้โอโอ้โอ้โาโอนด ถึงมาเป็่นจานทุนกำหมอมแป็น,นผมหน่อยมาบวชโดนกี่ดดโดนบวชโดนเติบล้านย้อนผมมีหน่อยก้ามาพันและแต่ซืกอกระปูจังแม่นวาสนากูล้านหัวถึงยัง่บเลวหัวทางไตกะนองกัน บวชแต่พร้อมตังบ้านจนขางสอดสาลาผูกจนว่าเสากุติกิ่วซำข้อหมักแต่งสร้างมีแต่ทรงสินสร้างผ้ากันยมสร้างกูจนว่าขี่ขันอยู่หอละข้างกะแลว้วกันยมยองว่าแต่ดี ุกมาในระว่างนีตะบะาเตกนอนผาวาย้อนว่าสีกาสาวยิ้มใส่จานได้นอนจุ่มพึ่งจีวรอน,นอนข้างอารัมหลวงใจหอนบูโยนไปให้หลวงปู่้ากนยมสืบสางของเข้าศาสนาส่วนตัวผม กระสิบไปคือจังบาาตันหาผูกพันกามกิเลสมองมางำสำกระทองมหัวจนว่าตาผมมัวอยากถึงแนวบทท่านหูโนอนควยปู่หมักถูมนวยจานเหลียวเห็นห้อยควยรับตาคิดอยู่บ่แล้วมันคือแต่แต่นนี้เรา ในมือนี้ว่าสิไปเว่าเกี่ยวลองเบิ้งสิคือฝันบ่ดิน้นงหัวใจหันอยากลองสาวตาวางหมายมุงดีนอ้องอดใจรอเด้อยแฟนเดนือว่าท่านโดนสิหอดวาง ยายข้า่อนบานทาง่างสลับตูยเสี่้อนให้แฟนยอนเขาใส่นนำเนื้อแฟน